สวัสดีครับ จากเพจจู๊ดไบค์นะครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่1คันนะครับ BMW R1200GS นะครับ รุ่นคศ 2015 สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโลนะครับ เลขไมล์ 6R 59,000 กิโลนะครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้ ชิวหน้าแต่งนะครับของ Givi ทรงสูงนะครับ มาพร้อมกับตัวล็อกชิว แล้วก็การ์ดไฟหน้านะครับ สปอตไลท์ 2 คู่นะครับ การ์ดใต้ท้องของ Givi ยางใหม่ๆเพิ่งเปลี่ยนนะครับ ปี๊บ 2 ใบของ Givi นะครับ มีตำหนิก้นมันบุบนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ปลอกแฮนด์นะครับ ตามอายุ ปุ่มฝืดๆนะครับ อันนี้เป็นตำหนิปุ่มฝืดตำหนิอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ตามขอบล้อนะครับ มันจะเป็นคราบนะครับ คราบสกปรก อันนี้ผมลองล้างแล้วมันไม่ออกนะครับ คอท่อนะครับ รถน่าจะเคยขี่ลุยนะครับ สีเดิมๆทั้งคัน อันนี้สภาพเพลานะครับร่องรอยมีนิดหน่อยนะครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้ลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ วิ่งได้อีก 58 กิโลนะครับ น้ำมันถังนี้ เลขไมล์ 59,000 นะครับไม่มี warning อะไรเตือนนะครับ เดี๋ยวก่อนส่งมอบผม service ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ท่านใดหาอยู่ลองเข้ามาชมได้นะครับ ราคา 339 นะครับ 339 โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ